Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเปาจะมาทำภารกิจอย่างหนึ่งก็คือเอาที่วัดอุณหภูมินะคะ มาบริจาคให้กับโครงการหมู่บ้านพิเศษสุขนครเฟสสองอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะเปาก็จะต้องอยากให้มาตรการของหมู่บ้าน มีการป้องกันนิดนึงก็วัดอุณหภูมิก่อนเข้าหมู่บ้าน แล้วยังไงเดี๋ยวไปดูกันว่าเปาจะมอบให้ใครบ้างไปดูกันค่ะ นี่นะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เปาก็มาบริจาคสองตัว ก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้ เห็นไหมเอ่ย ก็ไปดูกันว่าเขาจะติดตั้งยังไง จะวัดยังไงแล้วเดี๋ยวเปาจะมาบอกอีกทีนึงว่ามาติดการของมาตรการของหมู่บ้าน เขาจะวัดกันยังไง ไปดูกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดมาตรการที่หนึ่งก็จะมีตรงนี้นะคะ ทางหมู่บ้านเขาก็จะทำตัวล็อกยึดมาให้ แล้วก็ให้ทุกคนช่วยกันสแกนก่อนเข้าหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้านเราแล้วก็ตัวของเราเองด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้เลยจุดนี้เขาก็จะให้เป็นพวกคนที่เดินเข้าหมู่บ้านนะ แล้วก็คนที่ขับรถขี่รถมอเตอร์ไซค์มาทุกคนก็จะต้องมีการมาตรการคัดกรองกันก่อนก่อนเข้าหมู่บ้านยังไงก็ไปติดตามชมกันไปแล้วเราก็มาพบกันนะคะ ก็อันนี้ตอนนี้ก็อยู่กับพี่เล็กค่ะ พี่เล็กเขาเป็นอะไรยังไงคะพี่
อ๋อสวัสดีครับผมเป็นเอ่อคณะกรรมการส่วนหนึ่งของหมู่บ้านวิเศษสุนครเฟสสองนะครับสำหรับวันนี้ก็ดีใจด้วยที่ได้น้องๆมาสนับสนุนในเรื่องของการตั้งจุดคัดกรองของหมู่บ้าน
อ่าฮะ อืม
ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าอันตรายมากๆนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะช่วยป้องกันเพราะว่าวันๆหนึ่งเนี่ยอ่าทั้ง Messenger ทั้งที่ส่งเรื่องอาหารหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาค่อนมากหลากหลาย ความไม่ปลอดภัยก็สูง เราเลยมีการตั้งจุดคัดกรองตรงนี้ของหมู่บ้านขึ้นนะครับ
พี่เล็กกับเปานะคะ เป็นคนช่วยกันคิดค้นว่าจะทำยังไงให้หมู่บ้านของเรามีความปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
แล้วก็อยากจะสนับสนุนยังไงให้คนในหมู่บ้านมีความรู้สึกปลอดภัยกับการที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้ประมาณอย่างนี้ค่ะ
ครับ
อ่าชาวออร์แกนิกคะยังไงวันนี้เปาก็จะต้องขอมอบเครื่องวัดอุณหภูมินะคะให้พี่เล็กก่อนค่ะสองเครื่อง
อ๋อครับผม
นี่ค่ะ
วันนี้สำหรับผมเองก็ขออ่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าเป็นตัวแทนของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ที่ไม่ได้มารับมอบวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแทนอ่าลูกบ้านทุกๆคนนะครับสำหรับน้องทั้งสองคนครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ก็ยังไงอย่าลืมติดตาม O-Ganic Channel กันด้วยนะคะ บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
วันนี้เปาก็มาทำภารกิจนะคะ มอบเครื่องวัดอุณหภูมิให้กับโครงการหมู่บ้านวิเศษสุขนครเฟสสองก็ ทำไปให้มอบให้เขาเรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ทุกคนอย่าลืมช่วยกันฝากโครงการดีๆแบบนี้ ฝากติดตาม โครงการดีๆแบบนี้กับเปาด้วยละกัน อย่าลืมนะคะ ใครอยากให้เปาแต่งตัวอะไรยังไง รีวิวสินค้าอะไรยังไงนะคะ ก็บอกเปามาได้เลย หรือว่าเขียนใต้คอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้เปาทำอะไรเนาะ ก็ฝากติดตามจากช่อง YouTube กดติดตามจากเฟซเฟซบุ๊กของเปาด้วยก็คือช่อง O-Ganic Channel อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง กดติดตาม กดถูกใจให้เขาด้วยนะ บ๊ายบาย